สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พระธรรม อพยพบทที่ สิบเก้า ยี่สิบ และมัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด สามสิบห้า ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อพยพบทที่ สิบเก้า อิสราเอลมาถึงภูเขาซีนาย ในเดือนที่สาม นับแต่ชนชาติอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ในวันนั้นพวกเขามาถึงถิ่นทุรกันดารซีนายเมื่อเคลื่อนออกจากเรฟีดีมมาถึงถิ่นทุรกันดารซีนาย พวกเขาก็ตั้งค่ายอยู่ในถิ่นทุรกันดาร คนอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่นั่นหน้าภูเขานั้น โมเสสขึ้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสกับท่านจากภูเขานั้นว่า จงบอกวงวานยาโคบและชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า พวกเจ้าได้เห็นสิ่งที่เราทำกับคนอียิปต์แล้ว และที่เราชูพวกเจ้าขึ้นดุจดังด้วยปีกนกอินทรีเพื่อนำพวกเจ้ามาถึงเรา ฉะนั้นถ้าพวกเจ้าฟังเสียงเราจริงๆ และรักษาพันธสัญญาของเราไว้พวกเจ้าจะเป็นของล้ำค่าของเราที่เราเลือกสรรจากท่ามกลางชนชาติทั้งปวง เพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเรา พวกเจ้าจะเป็นอาณาจักรปุโรหิต และเป็นชนชาติบริสุทธิ์สำหรับเรา นี่เป็นถ้อยคำที่เจ้าต้องบอกคนอิสราเอล โมเสสจึงเรียกมาเรียกชุมนุมพวกผู้ใหญ่ของประชาชนแล้วประกาศข้อความทั้งหมดต่อหน้าพวกเขาตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน ประชาชนทั้งสิ้นก็ตอบพร้อมกันว่าทุกอย่างที่พระยาเวห์ตรัสนั้นพวกข้าพเจ้าจะทำตาม โมเสสจึงนำถ้อยคำของประชาชนกลับไปทูลพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่านี่แน่เราจะมาหาเจ้าในเมฆหนาทึบเพื่อประชาชนจะได้ยินขณะที่เราพูดกับเจ้า แล้วจะได้เชื่อถือเจ้าเสมอ ประชาชนชำระตัวให้บริสุทธิ์ เมื่อโมเสสนำถ้อยคำของประชาชนไปกราบทูลพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงไปหาประชาชนและชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ในวันนี้และวันพรุ่งนี้และให้พวกเขาซักเสื้อผ้าให้สะอาด จงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่สาม เพราะในวันที่สามนั้นพระยาเวห์จะเสด็จลงมาบนภูเขาซีนายต่อหน้าประชาชนทั้งปวง จงกำหนดเขตให้ประชาชนอยู่รอบภูเขาและกำชับว่าจงระวังตัวให้ดี อย่าขึ้นไปบนภูเขาหรือถูกต้องเชิงเขานั้น ใครถูกต้องภูเขาต้องมีโทษถึงตาย ห้ามเอามือถูกต้องผู้นั้น แต่ให้เอาหินขว้างหรือยิงด้วยลูกศร และจะเป็นสัตว์ก็ดีหรือเป็นมนุษย์ก็ดีห้ามไว้ชีวิต เมื่อมีเสียงแตรเป่ายาว จงให้พวกเขาขึ้นมาที่ภูเขานั้น โมเสสลงมาจากภูเขามายังประชาชนแล้วชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ และพวกเขาก็ซักเสื้อผ้าให้สะอาด แล้วท่านกล่าวกับประชาชนว่าท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่สาม อย่าเข้าหาผู้หญิงเลย อยู่มาพอรุ่งเช้าวันที่สามก็เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบมีเมฆหนาทึบปกคลุมภูเขานั้นกับมีเสียงแตรดังสนั่นจนประชาชนทุกคนในค่ายพากันกลัวจนตัวสั่น โมเสสก็นำประชาชนออกจากค่ายไปเข้าเฝ้าพระเจ้า พวกเขามายืนอยู่ที่ตีนเขา ภูเขาซีนายมีควันคลุ้มอยู่ทั้งหมด เพราะพระยาเวห์เสด็จมาลงมาบนภูเขาในเพลิง และควันก็พุ่งขึ้นเหมือนควันจากเตาเผา ภูเขาทั้งลูกก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อเสียงแตรดังขึ้นโมเสสก็กราบทูลและพระเจ้าตรัสตอบเป็นเสียงฟ้าร้อง พระยาเวห์เสด็จลงมาบนยอดภูเขาซีนายพระยาเวห์ทรงเรียกโมเสสให้ขึ้นไปบนยอดเขาโมเสสก็ขึ้นไปพระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสสว่าเจ้าจงลงไปกำชับประชาชนไม่ให้ล่วงล้ำเข้ามาดูพระยาเวห์และต้องพินาศไปเป็นจำนวนมากอันหนึ่งพวกปุโรหิตที่มาเข้าเฝ้าพระยาเวห์นั้นให้พวกเขาชำระตัวให้บริสุทธิ์ด้วยเกรงว่าพระยาเวห์จะลงโทษพวกเขาโมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่าประชาชนขึ้นมาบนภูเขาซีนายไม่ได้เพราะพระองค์ทรงบัญชาพวกข้าพระองค์ไว้จงกั้นเขตรอบภูเขานั้นและชำระให้เป็นที่บริสุทธิ์พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าเจ้าจงลงไปทันทีแล้วกลับขึ้นมาอีกพาอาโรนขึ้นมาด้วยแต่อย่าให้พวกปุโรหิตและประชาชนล่วงล้ำขึ้นมาถึงพระยาเวห์เกรงว่าพระองค์จะลงโทษพวกเขาโมเสสก็ลงไปบอกประชาชนตามนั้นอพยพบทที่ยี่สิบพระบัญญัติสิบประการพระเจ้าตรัสพระวจนะทั้งสิ้นต่อไปนี้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์คือจากแดนทาสห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเราห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนเป็นรูปสิ่งใดหรือที่มีอยู่บนท้องฟ้าหรือบนแผ่นดินเบื้องล่างหรือในน้ำใต้แผ่นดินห้ามกราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้นเพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงแหนให้โทษของบิดาตกทอดลงไปถึงลูกหลานผู้ที่ชังเราจนถึงสามชั่วสี่ชั่วอายุคนแต่ความรักมั่นคงต่อคนที่รักเรารักษาพระบัญญัติของเราจนถึงนับพันชั่วอายุคนห้ามใช้พระนามของพระยาเวห์ของพระเจ้าไปในทางที่ผิดเพราะผู้ที่ใช้พระนามของพระองค์ไปในทางที่ผิดนั้นพระยาเวห์จะทรงเอาโทษจงระลึกถึงวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวันแต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าในวันนั้นห้ามทำงานใดๆไม่ว่าเจ้าเองหรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้าหรือทาสทาสีของเจ้าหรือสัตว์ใช้งานของเจ้าหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้าเพราะในหกวันพระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินทะเลและสรรพสิ่งซึ่งอยู่มีอยู่ในที่เหล่านั้นแต่ในวันที่เจ็ดทรงพักเพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงอวยพรวันสะบาโตทรงตั้งวันนั้นไว้เป็นวันบริสุทธิ์จงให้เกียรติบิดาแก่บิดามารดาของเจ้าเพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าประทานให้แก่เจ้าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักขโมยห้ามเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้านห้ามโลภบ้านเรือนของเพื่อนบ้านห้ามโลภภรรยาของเพื่อนบ้านหรือทาสทาสีของเขาหรือโค ลาของเขาหรือสิ่งใดๆซึ่งเป็นของเพื่อนบ้านประชาชนทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องและเสียงแตรอีกทั้งได้เห็นฟ้าแลบและควันที่พุ่งขึ้นจากภูเขานั้นประชาชนก็กลัวจนตัวสั่นยืนอยู่แต่ไกลพวกเขาจึงกล่าวกับโมเสสว่าท่านจงนำความมาเล่าเถิดเราจะฟังแต่อย่าให้พระเจ้าตรัสกับเราเลยเกรงว่าเราจะตายโมเสสจึงกล่าวกับประชาชนว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าพระเจ้าเสด็จมาเพื่อทรงลองใจพวกท่านเพื่อพวกท่านจะได้ยำเกรงพระองค์และจะได้ไม่ทำบาปประชาชนยืนอยู่แต่ไกลแต่โมเสสเข้าไปใกล้ความมืดทึบที่พระเจ้าสถิตนั้นกฎข้อบังคับเกี่ยวกับแท่นบูชาพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงบอกชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่าพวกเจ้าได้เห็นแล้วว่าเราพูดกับเจ้าจากท้องฟ้า ห้ามทำรูปเคารพใดๆไว้บูชาเทียบเท่ากับเราห้ามทำรูปพระด้วยเงินหรือทองคำสำหรับตัวจงใช้ดินก่อแท่นบูชาสำหรับเราและบนแท่นนั้นจงใช้แกะและโคของเจ้าเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเป็นเครื่องบูสารติบูชาแก่เราและเราจะมาหาเจ้าและอวยพรเจ้าในทุกทาง ทุกแห่งที่เราให้ระลึกถึงนามของเราถ้าจะก่อแท่นบูชาด้วยศิลาสำหรับเราห้ามก่อด้วยศิลาที่ตกแต่งแล้วเพราะถ้าเจ้าใช้เครื่องมือตกแต่งศิลานั้นเจ้าก็ทำให้ศิลานั้นเป็นมลทิน ห้าม ขึ้นไปยังแท่นบูชาของเราทางบันไดเพื่อจะไม่เป็นที่อุจจาตาพันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า อุปมาเรื่องทาสรับใช้ที่ชั่วร้ายครั้นแล้วเปโตรมาพูดกับพระเยซูว่าพระองค์ท่าน เมื่อพี่น้องกระทำผิดบาปต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้ายกโทษให้แก่เขากี่ครั้งถึงเจ็ดครั้งหรือพระเยซูกล่าวกับเขาว่าเราขอบอกเจ้าว่าไม่ใช่ถึงเจ็ดครั้งแต่ถึงเจ็ดสิบเจ็ดครั้งด้วยเหตุนี้อาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนกษัตริย์ผู้หนึ่งที่ใคร่จะคิดบัญชีกับบรรดาทาสรับใช้เมื่อเริ่มคิดบัญชีคนที่เป็นหนี้หนึ่งหมื่นตะลันถูกนำตัวมาในเมื่อเขาไม่มีเงินพอที่จะจ่ายกษัตริย์จึงสั่งให้เขาขายตนเองรวมทั้งภรรยาลูกๆและทุกสิ่งที่เขามีเพื่อจ่ายคืนให้ทาสรับใช้จึงก้มกราบตรงหน้ากษัตริย์พลางพูดว่าขอโปรดผลัดไว้ก่อนและข้าพเจ้าจะจ่ายทุกสิ่งคืนให้ครั้นแล้วกษัตริย์ของทาสรับใช้รู้สึกสงสารจึงปล่อยเขาไปและยกหนี้ให้แล้วทาสรับใช้คนนั้นไปเจอเพื่อนผู้รับใช้คนหนึ่งซึ่งเป็นหนี้เขาหนึ่งร้อยเดนาริอันเขาจับตัวมากระชากคอและตะคอกใส่ว่าจ่ายหนี้คืนมาให้หมดดังนั้นเพื่อนผู้รับใช้ก้มตัวลงอ้อนวอนเขาขอโปรดผลัดไว้ก่อนแล้วเราจะจ่ายคืนให้เขาไม่ยอมแต่โยนเขาเข้าคุกจนกว่าจะจ่ายคืนหมดเมื่อบรรดาเพื่อนผู้รับใช้ของเขาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เศร้าใจมากจึงไปรายงานเรื่องแก่กษัตริย์ของเขาตามสิ่งที่เกิดขึ้นกษัตริย์จึงเรียกตัวเขามา พูดว่าเจ้าเป็นทาสที่รับใช้ที่ชั่วร้าย เรายกหนี้ทั้งหมดให้เจ้า เพราะเจ้าได้อ้อนวอนเรา เจ้าไม่ควรมีเมตตาต่อเพื่อนผู้รับใช้ของเจ้าตามที่เราได้มีเมตตาต่อเจ้าหรือ กษัตริย์ผู้นั้นโกรธจึงมอบตัวเขาให้กับเจ้าหน้าที่ให้ทรมานจนกว่าเขาจะจ่ายหนี้คืนหมด พระบิดาของเราในสวรรค์จะกระทำเช่นนั้นต่อเจ้าด้วย หากทุกคนในพวกเจ้าไม่ยกโทษให้แก่พี่น้องของเจ้าด้วยใจจริง จบการอ่านประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พระเจ้าอวยพรครับ